ปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อย
พี่ต้องปล่อยแล้วพี่รีบขึ้นพี่มันจับอยู่ดี
เฮ้ยมึงทำรายการไม่ช่วยกูเลยเหรอเพื่อน
ออกไปออกไปออกไปดิ
ไป ไปไหนก็ไป ไปเลย
ไปวิ่ง
แบ็คเอาให้ <laughs> ไอ้ควายแม่ง
บูไปรอบนึงวันเนี้ย
ไอจีทีโอปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อะไรนะมีไหนพี่
ปล่อยไปเดี๋ยวเขาแจ้งคืนเจ็บอีกแจ้งคืนที่อะไรครับโดนไปแล้วครับ
วันนี้เราไม่แพ้
คนดูเนี่ยโดนแจ้งไปแล้ว
เสียของทิมในความคิดผมนะ
มันเน็กเก็บไว้ก่อนเน็กที่มีแล้ว
เออเก็บไว้
ไอยกไม่เปิดบล็อก
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะ
รถก็ตึงไหน
อยู่มีกับไฟไปเลย
ไม่มีทิ้งมันไปเถอะ
ไม่ล่ากมานานแล้วเพื่อนล่ากมานานแล้วเพื่อน
ไอ้อะไร
โอ้โหเหลืออีก34 นาทีไหวแบ็ค
ตำรวจในเมืองเยอะนะตำรวจในเมืองเยอะนะ
ปล่อยเลยปะล่ะงั้นน่ะ
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยแล้วไปพักเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
กันนะ
ยกเป็นไงบ้าง
บอกดิว่าปล่อยบอกดิว่าปล่อยแล้ว
พี่ต้องปล่อยเลยพี่รีบขึ้นพี่มันจับอยู่ดี
ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ปล่อยไว้
พี่ปล่อยมันก็ยังจับ
แจกของมันนะมึงถ่ายรูปให้กูดิกูจะไม่แจกให้มัน
มันไม่มีตีพี่ไม่มีตี
ถ้ารถแม่งแรงเกินนะ
เฮียขนาดตอนนี้มาแทนอะไรพี่น้องวันนี้มาแลนนะขนาดตอนนี้มา
พี่เดี๋ยวเจอ
ไอ้เหี้ยกูหนีตำรวจอยู่เด้อ
เออไป
ถอยมาถอยมา
ไหนไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เนี้ย
ครับปล่อยคลิปไปนะครับรอ
เจอกัน5 โมงนะครับรีบๆเข้า
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไม่ขัดให้กูจริงๆดิหน้าแลน
อยู่ขัดนะอยู่ขัดนะอยู่
โอ้โห
บอกปล่อยอะไรเนี่ยตกลง
ไม่กูปล่อยแล้วตำรวจไม่ปล่อยกู
ผมแม่งเริ่มเบื่อไอ้เหี้ย
เจ้า
แล้วเพื่อนตมหมดแล้วมั้ยเนี่ย
ป่วยเพื่อนกูแม่ง ชิลจัดเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ยกขาสะบัดหลุดให้
สะบัด
มันจะหลุดยังไงล่ะ
เกมอ่ะมึงรอไปช่วยกูในคุกเลยแล้วกัน
โอเค
กูจะไม่ยิงนะ
ไป standby เลยก็ได้พี่คุกนะ
มึงผ่านอะไรเนี่ยโอ้โหดู เฮ้ยมึงทำรายการไม่ช่วยกูเลยเหรอเพื่อน
ออกไปออกไป
ออกไปดิ
ไป ไปไหนก็ไป ไปเลย
ไปวิ่ง
ตายหาไซหมดไอสัตว์อยากมาช่วยกูนักแบ็คเอาให้ แบ็คเอาให้อ่ะ มาดูแบ็คเอาให้อ่ะเป็นไงล่ะแบ็คเอาให้ไอ้แบ็คเอาให้ <laughs> ไอ้ควายแม่งแบ็คเอาให้ เป็นไงคนดูแบ็คเอาให้ป่ะไอ้เชี่ยแบ็คเอาให้ไอ้แบ็คเอาให้ <laughs> ไอ้แบ็คเอาให้ <laughs> ไอ้สัตว์ ใส่หน้ากากไม่ได้ครับติดคุกอยู่ครับ <laughs> พุ่มนี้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 พุ่มขวาไปไหนกันนะ สัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหลบพี่ว่าจะกับพี่ยก
ไอ้แลนมาทำไมไอ้แลน
คุย คนอุ้มเลย
ละ อยู่นี่ละไอ้แฮมันประจับเฮาดอก
อ๋อเหลือของมึงเถอะ เออ
เดี๋ยวอยู่นอกวง
ออกมาเนี่ยพี่ชิวๆมันไม่คิดเป็นพี่เราเนี่ยมันจับไอ้แบ็คไปแทนพี่อะตอนเนี้ย
เออเขาอยู่นอกวงเขาชิว เออ ขออยากแท็กแล้วละกัน
กลัวมันปัก EMP มันจะจับกูอีกแล้วกลัวรถออกยังไงอะแล้วมันเปิดวงแดงอย่างนั้นมันปัก
โอ้โห EMP <laughs> ไอ้แบงค์หมื่นจริงพ่อด้วย
EMP เฮ้ยแต่ว่าไฟหน้าบ้านกูปัก EMP สวยป้าอยู่กูทะลุเข้าไปแล้วก็ปักเลยอะ
กูเลยคิดว่า
โหดป่ะพังหมดเลย
สนุกปะ
พังอะ
อ๋อ ได้ได้
กูโคตรเก่งไอ้เหี้ยวันเนี้ย
อ่ะต้องลอง ง่วงนอนยังครับ
ไฟแรกเราบวกกันที่ไหนวะวันเนี้ย
ง่วงนอนยังไม่รู้อ่ะ
ไฟแรกเหรอ
กูสั่งเพื่อนลงเหรอวะกูไม่
ไปพารถดิพาไปพารถหน่อยพาไปพารถหน่อย
ชิวชิว
พาไปพารถหน่อย
แม่งนั่งชิวเลยไอ้สัตว์
ไปพารถไปพารถไปพารถไฟมันจับไปพารถมีไป
ใช่พี่ บอกเลยนะเล่นกับตลอไม่ไหวแล้วพี่แม่งยืนกดบนหลังคา
โรงพยาบาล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  แล้วเราเล่นกันเหรอเราเล่นกันเหรอ
น่าจะโดนนะพี่ตรงนั้นอ่ะ
ปั่นสล็อตไม่ไหวว่ะคุณรู้วันนี้เหนื่อยมากจริงๆแบบตาโบอะ ปั่นไม่ไหว ไม่ได้ครับไม่น่าได้ปั่นแล้วมันเหนื่อยว่ะมันเหนื่อยจริงวันนี้เหนื่อยจริง เหนื่อยจริง เดี๋ยวไปไหนก่อน สวัสดีครับตำรวจคนสวย ตำรวจคนสวยทำอะไรอยู่ แล้วเสือกมาส่งกูหน้าสอนออีกไอ้เหี้ย ไม่มีใครสกัดช่วยกูจริงๆเลยไอ้เหี้ยแม่ง ดูดิเป็นไงบ้างดูดิ ดูเพื่อนกูดิเพื่อนกูแม่งเป็นไงบ้างวะ เพื่อนกูชิวไอ้ตอนกูหัวร้อนอ่ะคนดูที่ว่าไอ้ตอนหัวร้อนปะ น้องที่ว่าไอ้ตอนหัวร้อนปะ
นั่นเนี่ยเจอกันเจอกัน
เฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
รู้เลยว่ะพี่แต่ว่าตลอเยอะชิบหายอะเข้าไม่ได้อ่ะ แต่ตอนนี้คือโดน full system อะพี่ ผมแดงครับ
คุณตำรวจเขาเกิดอะไรกันขึ้นนะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจครับมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคุณตำรวจ
พี่ยกผมโดนจับโดนใช่เหตุเฉยเลย
เฮ้ยใครยิงกัน
ผมไม่มี
ใครยิงอ่ะ
เฮ้ยผมไม่ได้ยิงนะมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคุณตำรวจ
ยิงผมไหมอ่ะ ออมว่ะโดนยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกคำ
เนี่ยพี่ยก
อะไร
ตำรวจเขาติดใจอะไรผมไม่รู้เนี่ยเอาผมมานั่งด้วยเฉยเลยเนี่ย
เคลียร์เลยไอ้เหี้ยกูจะเข้ากลับไปนั่งที่
ติดใจเลยผมก็ไม่รู้เนี่ยอะไรเนี่ย
มาขึ้น
เจอกันครับ
อยู่ไหน
ตมแรงชัวร์
โจเอ
คุณตำรวจเขาทำอะไรกันนะคุณตำรวจ
เพื่อนแทงตลอไอ้เหี้ยหน้าแลน
ดีเลย
เฮ้ย
ไม่มันไม่เอา มันเอาต่อ
โอ้เพื่อนกูมันสุดยอดจริงๆเลย
เอาพี่ตลอมาเต็มเลย
ตัวใครตัวมันแล้วนะ
ไปแล้วเด้อ
ไปแล้ว
น่ะมึงไปทำอย่างนั้นกับเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็ไม่ไล่เคสให้เราอีกไอ้สัตว์
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันก็เยี่ยมเกิน
ไอ้เหี้ย
ผมไม่เกี่ยวนะคุณตำรวจไม่เกี่ยวนะ
ทำอะไรอ่ะ
บ้านไล่เขาไล่มึงบ้านเขาไล่มึง
บ้านไปตมก่อนได้ไหมอ่ะ
ไอ้นี่มันก็ไปตายอีเหี้ยไปไหนก็ไปว่ะ
ตมเลยตมเลย
ใครโดนตีที่เบลล่าง2-1อ่ะเห็นนะ
แม่งติดเล่นมาคุยเฮ้ยเป็นไร
ฮัลโหลพรุ่งนี้พี่เมิร์ฟมันบอก
ดูครับเดี๋ยวผมนั่งสัก10 นาทีก่อนค่อยออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎ แจ้งอะไรวะ กูก็ไม่รู้มันไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างงี้มันชอบไปแกล้งตำรวจอะไอ้สัตว์แล้วตำรวจก็ไม่ไล่เคสเราไอ้เหี้ย โอเคครับคนดูก็ ไม่ไหวแล้วไปนอนแล้วเด้อผมไปดูลูกแล้ว มันใช่ไม่อยากให้แทงเล่นเลย10 นาทีไม่น่าไหวครับ ไอ้เหี้ยกูก็อยากเล่นนะเว้ยแต่วันนี้สกอร์ไม่นำไม่ขาดไม่เหี้ยสกอร์ไม่ขึ้นเลยอะเหนื่อยมาก เหนื่อยว่ะจะต่อที่บอกที่แกล้งไอ้เหี้ยแจ็คมันจะต่อ100ใบกูไม่น่าไหวแล้วเหนื่อยไอ้เหี้ยเหนื่อยจริงเหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยจริงนะ8 ชั่วโมงอะ ไอ้สัตว์ ไฟใหญ่กี่ไฟครับสามไฟวันนี้3 ไฟ3 ไฟสนุกมาก มันเอาต่อเหรอโอ้ยเหนื่อยยิบหายเลยต่อก็ต่อเว้ยไอ้เหี้ย แต่น่าจะโดนโปรเทคก่อนนะ มาดูง่วงกันยัง นี่ใคร stream มาอีกวะ พวกเราอ่ะมีปะ ไอ้เว้ยไอ้เหี้ยคนดูมันก็อุ้มเก่งนะเว้ยมันก็อุ้มได้เว้ย มันก็อุ้มได้เว้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยกูเจอเนี่ยกูแบบ ไม่รู้ว่ะ ผมว่าผมก็เล่นตั้งใจเล่นแล้วนะตั้งใจเมมสุดๆแล้วนะไอ้เหี้ยแต่แม่งก็เหลืออีกไม่กี่นาทีเองแต่ก็บางทีก็ ต้องปล่อยศพอ่ะ บอสสั่ง น้องๆได้ยินไหมว่าถ้าตอสสั่งเวลาแพ้ จะได้เจ็บอยู่คนเดียวมันบอกกูอะไรมันบอกกูว่าอะไรวะ มันบอกว่าให้คนสั่งผิดแค่คนเดียวพอ ทำไมมีแต่เอ็มดีโดนอะไรวะ โอ้ยเฮียเดี๋ยวก็รอดูพรุ่งนี้ครับผมแจ้งไปแล้ว